สวัสดีค่ะ พอลล่าค่ะปิยมพรใหม่นุ่นนะคะ วันนี้นะคะ พอลล่าอยู่ที่เจเจมอ Cheevalom ค่ะ ร้านของเราเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ มาทำความรู้จักกับสมุนไพรหลากหลายหลายตัวเลยนะคะ ซึ่งสมุนไพรในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมาก แล้วตอนนี้คนก็มีปัญหาในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมกันเยอะมากเลยค่ะ พอลล่าจะแนะนำนะคะว่าเทคนิคง่ายๆในการที่จะ ช่วยบรรเทาเรื่องออฟฟิศซินโดรมเนี่ยทำกันยังไงบ้างนะคะ คนส่วนมากเนี่ยจะมีปัญหาคอบ่าไหล่ตรงนี้ค่ะ คอบ่าไหล่ แล้วเราจะแก้ยังไง จะนวดลายกล้ามเนื้อยังไง ให้ช่วยทุเลา ปกติเนี่ยสาวๆจะนั่งทำงานที่ออฟฟิศกันเนี่ย ไม่รู้หรอกค่ะว่าตัวเองอะเมื่อย เมื่อยแล้วเราจะมีวิธีแก้ยังไง ง่ายมากค่ะ ตอนนี้เรามีตัวสมุนไพรประคบ shoulder pad สมุนไพรพาดบ่านะคะ มาให้ลองกัน แล้วใช้ตัวไหนในการ คลายบำบัดเพิ่มเติมจากสมุนไพรในครัวเรือนบ้านเรานะคะ สมุนไพรตัวหลักๆเลยก็คือจะเป็นน้ำมันไพลกลั่นค่ะ ข่ากลั่น เดี๋ยวจะเอามาทดลองให้ดูนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ สีของไพลจริงๆนะคะ ไม่ใช่สีจากธรรมชาติ เป็นสี อ๋อ ขอโทษค่ะ เป็นสีจากธรรมชาติ ไม่ใส่สีเติมแต่งใดๆทั้งสิ้น อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ฉีดแค่2สเปรย์นะคะ นี่ แล้วก็ปิดฝา นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราต้องทำการวอร์มตัวน้ำมัน ให้มีตัวยาแตกตัวออกมานะคะ กลิ่น หอมมากค่ะ มันเป็นการบำบัด โดยการ เทอราปี บำบัดด้วยกลิ่น ตัวยาก็จะทาตรงนี้ค่ะ ทาคอบ่าไหล่ ตรงนี้ได้เลย ทา คอบ่าไหล่เพื่อผ่อนคลาย เวลาทานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทาเสร็จแล้ว ทำยังไง เราจะมีตัวประคบร้อน เราจะมีตัวประคบร้อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเอามาให้ลองดูกันนะคะ ว่าประคบร้อนเป็นแผ่นประคบแบบไหน ปกติคนทั่วไปจะเห็นเป็นประคบแบบนี้กันนะคะ นี่ค่ะ ประคบส่วนมากจะเป็นประคบแบบนี้กัน แต่เรามีเทคนิคใหม่ให้ง่ายต่อการใช้งานสำหรับ Spa at Home นะคะ สักครู่นะคะ นี่เข้าไมโครเวฟนะคะ อุณหภูมิ นี่ค่ะ ตรงนี้เราจะมีเข้าไมโครเวฟ อุณหภูมิ 800 วัตต์ เราจะใช้ตัวประคบสมุนไพรนะคะ นี่ไมโครเวฟที่ใช้ทำอาหารปกติเนี่ยแหละค่ะ นี่ค่ะ ฟิง นี่นะคะ เข้าไปเลย เข้าไปในไมโครเวฟเลยค่ะ นี่นะคะ 2 นาที 800 วัตต์ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ประคบร้อนของเราเป็นยังไงคะ ไม่ยุ่งยากค่ะทุกคน หลัง
แล้วข้างในเป็น
ข้างในเนี่ยนะคะ ข้างในจะเป็นสมุนไพรนะคะ ตัวยา 9 ชนิดอยู่ข้างใน ตัวยาหลักๆก็จะช่วยในเรื่องของการแก้ปวดเมื่อย จะมีไพร มีขมิ้น มีข่า มีหลายตัวค่ะ นี่ค่ะ เราจะทำอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายและรู้สึกสบายมากค่ะ ถ้าได้นั่งโซฟาฟินๆ ชิลๆ ดูทีวีไปด้วย ขอบอกเลยค่ะว่าคุณจะรู้สึกว่าสปา at home มีอยู่จริง นี่เลยค่ะ วันนี้นำเสนอค่ะ
ถ้ามีคน สนใจอยากจะติดตามทำได้ไงบ้างคะ
ถ้าคนไหนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมมีปัญหาอยากจะ แก้อาการด้วยตัวเองก็สามารถติดต่อมาที่ร้าน Cheevalom ได้นะคะ www.cheevalom.com หรือจะ add ไลน์ของ Cheevalom ก็ได้ค่ะ @Cheevalom หรือถ้าอยากจะลองเรียนอยากจะลองจริงๆก็แวะมาที่ร้าน Cheevalom นะคะ ที่สาขา JJ Mall ห้อง G78 นะคะ พิกัดชั้นใต้ดินนะคะ เรามีห้อง G78 72 73 นี่แหละค่ะ ร้านเราก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เยี่ยมชมได้เลยค่ะ
บรรยายได้ด้วย
ค่ะ ก็สมุนไพรของเรามีหลากหลายมากนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะออฟฟิศซินโดรมอย่างเดียว ก็จะมีถ้าถู ปวดเมื่อย หรือจะมีเป็นแบบนี้ก็มีนะคะ ยาดมสมุนไพร สมุนไพรของเราสมุนไพรแท้ 100% เลยนะคะ มีหลากหลายค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นบำรุงผิวในส่วนของบำรุงผิวเราก็มีนะคะ บำรุงผิวเนี่ยก็จะมีเป็นHerbal Aroma Massage Oil คุณภาพพรีเมียมก็มี หรือเป็นคุณภาพแบบ มีเดียม และที่สำคัญเรามีหลากหลายให้คุณได้มาทดลองเลือกได้นะคะ ช่วงนี้ถ้าคนไหนที่นอนไม่หลับหรืออยากจะบำรุงผิวพรรณก็แวะเวียนมาหาเราได้นะคะ เราบริการให้คำปรึกษาที่ดีค่ะ น้ำมันมะพร้าวเราก็มีนะคะ สกัดเย็นแท้ 100% เลยค่ะ สังเกตว่าจะเป็นไขในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า 25 องศา ถ้าคุณเอามา สัมผัสกับผิวกายเนี่ย ผิวกายของเราเนี่ย 37 องศา น้ำมันก็จะแบบละลายปกติเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองเทสให้ดูนะคะ นี่แหละ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางตัวนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันมะพร้าวที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นไขใช่ไหมคะ นี่ไขขาวเนี่ย ตรงเนี้ย การสกัดเย็นที่ได้มาตรฐานก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ นี่เลย ขอเปิดให้ดูเห็นกันชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ไข แบบเป็นไขเลยค่ะ นี่ค่ะ คนเห็นไหมคะ แล้วมาป้ายที่ร่างกายของเรา อุณหภูมิของเราเนี่ย ร่างกายของเรา 37 องศา สังเกตว่าจะเป็น ละลายทันทีเลยค่ะ นี่ค่ะ ละลาย ละลายเลยค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นการสกัดเย็น Cool Compress ที่ได้มาตรฐาน ที่ ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกค่ะ